หมอพรทิพย์กลับถึงไทย เล่านาทีโดนชี้หน้าด่า ขอใช้ธรรมะจัดการแทนกฎหมาย จากกรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภาเดินทางไปประเทศไอซ์แลนด์ ก่อนที่ถูกชายไทยคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นเจ้าของร้านอาหาร ขับไล่หมอพรทิพย์ให้ออกจากร้าน ต่อมาก็มีการแชร์คลิปในโลกออนไลน์ กลายเป็นที่วิจารณ์จำนวนมาก ล่าสุดนั้นหมอพรทิพย์ได้โพสต์ข้อความ กลับถึงไทยแล้ว ขออนุญาตเรียนตามที่บอกไว้เรื่องทริปนี้ ส่วนเรื่องการถูกไล่ออกจากร้านที่ไอซ์แลนด์ ก็เป็นบททดสอบธรรมะ ทันทีที่ทราบว่าเขาเกลียดมากจนชี้หน้าด่า หมอกลับรู้สึกเฉย และมองไปข้างหลังและข้างหน้าของเขาที่จะเป็นอย่างไร ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำแนะนำ แต่ขออนุญาตเลือกจะใช้ธรรมะจัดการมากกว่าใช้กฎหมาย ส่วนเรื่องการถ่ายภาพบนลาวามอส ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ศึกษากฎระเบียบให้ชัดเจน ในบริเวณที่ลงถ่ายไม่มีป้ายจึงทำไม่ถูกระเบียบ แจ้งมาก็เพื่อให้รู้ว่าหมอผิดพลาด และแก้ไขทันทีที่ทราบ จึงลบออกตั้งแต่ยังไม่กลับมา แต่ก็ไม่ทันสำหรับคนที่เกลียดชัง นำไปขยายผล ขอบคุณอีกครั้ง ภายหลังจากที่โพสต์ของหมอพรทิพย์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจมากมาย เช่น คุณหมอสุดยอดมากครับ ธรรมะย่อมชนะอธรรม คำนี้เป็นความจริงครับ สาธุค่ะคุณหมอ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับ กัมมุนาวัตลีโลโกครับ เป็นต้น